KruJazzGameTV.
กดอัดแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเอริกมาสเตอร์นะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่
อัดอัดยังอัดยัง อัดยัง
อัดแล้วอัดแล้ว
ในช่องคุณแจ๊ดเกมทีวี
อัดนะอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า ตอนนี้เจอแค่จูนะฮะ วันนี้มาเล่น L ครับ
คุณแจ๊ดใช่ไหมเหมียว
กด random นะครับ คนละทีครับ หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
สาม เจ็ดโด
แคซิโอเปีย
อ้าวไม่กดอ่ะ
เฮ้ย อีกสองคนไม่กด
สองคน
เอ้ยไม่กดอ่ะ
โอ้ไม่กดอ่ะ
เออไม่กดอ่ะ
เอาไอ้สองเกียร์นี่อีกแล้วครับไม่ยอมกด
เอากดก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่น่าใช่แล้วเนี่ย
เฮ้ยใช่ใช่ใช่จริง
ไม่ใช่แล้วโอ้เอาดีๆดิ
พูดจริงพูดจริงโอ้โหเลยวะพูด
มาพี่หนึ่งเอ้ย random ใหม่
กดไปบ้างกดไปบ้าง
random ใหม่อ่ะ
อ่าอ่าอะไรอะไรหนึ่งสอง
ไอ้จริงเหรอ
อ้าว โอ้โห
<laughs>
อะไร
โอ้งานนี้
ผมว่า
งานงอกแล้วครับ
ชะตามึง
เฮ้ย เป็นของใหม่ได้ปะ
ไม่ได้ครับอันนี้แหละ
ไม่ได้
ศึกแรนดอมครั้งนี้จะเป็นไงต่อไปนะครับ
นี่เราแทงมาเยอะแล้วนะบ่องจอง
เดี๋ยวรอติดตามกัน
เฮ้ยขอขอเฮ้ยสลับกันได้ไหมสลับกันได้ไหมสลับกับป๊อปปี้
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้
ไม่เอากดอัดอยู่เนี่ยน่าเกลียด
ป๊อปปี้ขอเปลี่ยนกับมึงได้ไหม
เออ
แทงก็แทง
ไอ้ไลท์ไลท์จุ
แทงทั้งวันแล้ววัน
อ่าครับผม การแรนดอมนะครับ ทีเดียวนะครับ ยกเว้นไอ้สองคนข้างล่างครับสองที
อ้าวก็ผมก็ทีเดียวก็ได้เช่น
ก็สองคนสองทีไง
จะ
อี
ค่อยๆแบ่งกันคนละทีแล้วกันครับ
อะไรก็ไม่เชื่อ
ใช่
เย่
อ่ะ มาถึงเริ่มเกมกันแล้วนะฮะตอนนี้
โย เย่โยโย
กันไปไหนอะ
ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของแข้งเหรอ
ฮะ
ทำไมไม่ให้ผมออกโดแลนชิวว่าแต่ว่า
ผมคงต้องไปเลนล่างนะครับ
ก็แดงได้
ตามระเบียบ
ไปกลางดิ
ตอนนี้ผมมากับพี่ปื้มนะฮะ
อ้าวผมไปบนเหรอ
อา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 เซอร์อาเซอร์ไอ้นี่ด้วยนะอาเซอร์แดงดูเราอย่างดีด้วยนะ
เอมพัตตี้หนึ่งสามห้านี่คือ เช่นเคยกับเช่นกันครับ
แต่พี่เอิร์ธพี่อีกแล้ว
อะไรใครไม่รู้จัก
ถ้าใครเคยดูคลิปเก่านะฮะ เช่นเคยกับเช่นกันนะฮะ
จากใครมี
เดี๋ยว
แล้วก็ตอนนี้เลนกลางเป็น เอ็ม เอ็ม ดี Big นะฮะ
อ้าวลืมเอาวายแล้ว
เอาเอาเลียริวเอาเอาเลียไปเอา
ลืมเอาวายแล้ว
อ้าวแต่มันเลื้อยลงมาข้างล่างแล้วครับ
ลืมซื้อว่ะ
มึงจะลงมาทำไมครับ มึงไปอยู่ตรงกลางดีครับ
ความสุข ความสุข
น้องสาวเด็กเส้นอะไอพี่สาวเด็กเส้นหรือน้องสาวเด็กเส้นตัวเนี้ย
อ่า ซุปเปอร์ห้าห้านะครับ เป็นป๊อปปี้นะครับ หลังจากการแรนดอมมานะครับ
อ่ะป๊อปปี้
ปีดับดับป๊อปปีดับป๊อปป๊อปปีดับปีดับป๊อปปี
เออดีเอ็มเป็นอาร์ทร็อกนะครับ
อัพออก
ดับป๊อปป๊อปปีดับ
ไม่เคยเห็นมันเล่นเลยนะครับ เฮ้ย นี่เรามีค่าโชคสูงนะเนี่ย
ทำไม
เราเจอลัก
รัก
เฮ้ย ถ้าจะไม่ขำกันขนาดนั้นแล้วก็ช่วยอย่าหัวเราะอย่างนั้นเถอะ อุบาท
เฮ้ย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 
ไอตัวนี้มันเล่นยังไงเนี่ย
เล่นอย่างนั้นนะ
โอ้
เมาส์ขวาตีครับคลิกเมาส์ซ้ายก็ เลือก
ใช่ใช่ กดกด Q ใช้ skill
เราเล่นคนละตัวกันละ
เออดิ บ๊ายบายพี่เอิร์ธ
แล้วเราแล้วกูก็โดนลุม
แล้วอะไรคือการที่กูเลือกมาซ้อนกันสองตัวเนี่ย
โอ้จริง
โอ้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 
ทำไมผมกลางตลอดเลยเนี่ย
พี่เวลก่อนพี่เวลก่อนพี่เวลก่อนใจเย็นใจเย็น
บอกให้ใจเย็นแล้วมึงจะรีบไปไหน
ไม่ผมแค่ไปสะกิดมัน เวลวันเวลวัน
เออชอเออชอ
ไม่โดนไม่โดนอื้อหือ
อ๋อเอา
เออ
เอาร่างบอดี้การ์ดมาเป็นพลังโจมตีป้อมได้ด้วย
ไม่ว่างนะ
เออ
โดนเฟิร์สบัต
อ้าวโดนเฟิร์สบัตเลย
เปิดบัตร
โดนเปิดซิงเลยกูเลือดน้ำแตก
เฟิร์สสาม
อ๋อเข้าใจละ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ๊ย เจ็บเจ็บ
ตอนนี้ยังออกอะไรไม่ได้เลยนะครับออกรองเท้าแล้วกัน
ตัวนี้มันออกไงมันเล่นยังไง ไม่ตายเลยวะ
ผลของการแรนดอมครับแม่งไม่รู้จักเลยว่าตัวนี้เล่นยังไง
มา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  ว้าเลย
พี่ระวังพี่ผมจะทนให้พี่แล้ว
โคตรเกลียด
โดนถึง
เอ้า
เอ้าตายแล้วเหรอ
ตายเรื่อยเลยครับ
ตายเหมือนกัน ขนาด
ต้องบอกว่าเล่นไม่เป็นจริงๆเนี่ย
ก็เล่นไม่เป็นจริง
แคสซิโอเปียดูจะสบายนะฮะเลนกลาง โอ้ป๊อปปี้ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ
โดดมาโดดมา
เอ้ยเอ้ยโดนปัง
อ้าวท็อกตายซะแล้ว ตอนนี้เราเริ่มแจกบอลแล้วนะครับตอนนี้
เอ ฟีดบอทฟีดบอท
บอทมันโหดครับบอทมันโหด
ทุย
เล่นไม่
บอท
เราเราเล่นเก่งเว้ยแต่บอทมันโหด
เป็น
ไม่ไม่บอทกากแล้วนะคนแม่งเสือกกากก็บอทอีก อ้าวจะได้แอร์ทำไมเนี่ย
เปล่า กำลังพยายามตั้งสมาธิดู
<laughs> ตั้งไปก็เหมือนเดิมครับ
นายไม่เข้าใจเราหรอก
พี่เอิร์ธพี่พี่เป็นโลมาโดดเยอะนะ
เออมีพลังอะไรด้วยอะ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมุกเดิมมุกเดิม
เร็วออกมาออกมาออกมา ดีนะดีนะสหายมันไม่อยู่อะ
เออ ไม่งั้นงานเข้าแล้วฮะ
เฮ้ย เราเราไม่สามารถ
อืม
จัดการความรักของแก๊งเดมาเซียได้
น่ามาเสีย
เออปะเร่ปะรอเอาเอารุ่นน้องก่อนรุ่นรุ่นน้องก่อน
ไม่ไหว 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 โอ้ย ยากจังหู
ไอ้เหี้ยแฟลชยังไม่ได้
โอ้ว้าว
เฮ้ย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 
ถอยแม่ง
เอา
เอ้า ทำไมอะ
ไม่ตัวเธอ
ทำไมอะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
รู้สึกกาก รู้สึกกากอย่างรุนแรง
ผมว่าผมกล้านะ
อะทอกตักดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยบิ๊กบิ๊กบิ๊กพ่อมึงมาแล้วเหรอ
เฮ้ย อัดอยู่นะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชอบเผาเผาคนประชาชนมัน
ได้ แย่แย่แย่นายนี่หยาบคายจังเลย
เออ ทำไมผู้อยากเป็นอย่างนี้ ไอ้เย็ดแม่
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวโทษ โทษ โทษ กำกำ
ผมเป็นคนสุภาพผมเป็นคนสุภาพนะครับไอ้สัตว์
ไป โดดพี่โดดอือ
ใครพูดหยาบขอให้ฟ้าผ่าดอหลังจากเนี้ย
ตู้หู
กูโดนผ่าก่อนคนแรกเลย
โกงไงมีตัวช่วยฟาร์ม
ช่วยตรงไหนวะ
เนี่ยเนี่ย
เออเงียนก็ไม่แดก
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมิเนี่ยก็ไปแหลก อ้าว ล้าเฉยผมนะผมล้าเฉย รักรักไปไหน
รับไปหาผัว
เกมเดียวเดี๋ยวเกมนี้
เอาพี่เฉย
เยสดูเป็น formation ครั้งแรก
เอ้ยได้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 
ดูเป็น formation ครั้งแรก
แต่ไม่ได้คิว
ดูหล่อ ดูหล่อ แต่ไม่ได้ kill
อำนาจ ถอยถอย
ไม่ได้แดก
ดูมีทักษะ
ถอย
กูหรอก
มาก skill เมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ดูมีทักษะสัสๆ
คิวคิวมันคิวมัน
เอาแค่ซีโอเปียมาอีกแล้ว
คิวคิว เออ เอา ได้ได้อาทิตย์เฉยเลย
เพิ่งเห็นเลขครับ โอ้โห ตาย ตายสาม ยังอื่นศูนย์
เฮ้ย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 พี่พี่
เอ๊ะป้อมแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหิวอ่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรผมช่วยเอง
อ๋อปอมปอม
อีกหน่อย โอเคเอาไปไป
เกาะหมึกเอ้างงแป๊บ
เอาเป็นครั้งแรกที่ตั้งป้อมเป็นนะเนี่ย
ก็เมื่อกี้ตายด้วยอีกนายไม่ใช่เหรอ
ไปตายเว้ย
เฮ้ยชิบหาย ชิบหายวิ่ง
กลับมา
ชิบหายวิ่ง
ต้องถอยนะ โอ้โหเท่เท่เท่
โอเค
เอาช่วยหน่อยที่
กำลังกำลัง
ขอขอขอจะเอาเลือด เอาเลือด
โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โดนบีมเต็มหน้าเลย
รู้สึกรู้สึกเหมือนจะโดนเหมือนเหมือนบีเอสเรียวอะ อารมณ์เดียวกัน
เออรู้สึกเหมือนสลายร่างไปเหมือนรอบที่แล้วเลย
ก็ไปตีเคที่โอเปียสิวะจะไปตีกูทำไม
ตาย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 เออสุดยอดหล่อเลยหล่อ
เออเอออาท็อกโอ้โห อืมอืมป๊อปปี้บุกใส่ โอ้โหการเลยเป็นเบเบดอยู่รอดไหมเบเบดพลังมังกรฟ้า
เอาขนม
โอ้โหโอ้โหป๊อปปี้ตามฆ่าถึงหน้าป้อม
เอาขนม
เบเบดพลังมังกร้ฟ้า
วันนี
ไปเลยอะไรนะ
โดด
หงแดง
เบเบดพลังไอ้มดแดง
ไปเลย
โดดเอาพี
ไปเลย่เป็ดแดง
กูไม่มีเลือดแล้ว
ไม่มีเลือดไม่ต้องกลัวพี่
กลัวบ้า
กำลังวาไปกำลังวาไปใจเย็นใจเย็น
พี่กลัวแค่นี้เหรอ
อ๋อกูก็กลัวตายเหมือนกันนะเว้ย กูเป็นคนเหมือนมึง
เอาลืมอัพอันติ กดผิด ไม่ได้อัพอันติ
ก็อันติมันไม่สำคัญไง
เอออันตีสร้างป้อมเออไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันติมันสร้างตัวมาดันไง
ใช่ ปกติสร้าง
อ๋อไอ้สร้าง ไอ้โล่
สร้างเจดันอะ
อ่าฮะ
อาฮะ อาฮะ
รักยังมีหมน มันยังมีวันตื้อติดลิขสิทธิ์บุคคลที่สาม
จะ ฝนยังมีอีเมล
บายบายพี่ ไว้เจอกัน
เอ้ยเอ้ยต้องเปลี่ยนรักเป็นคำว่าเย็ด เย็ดยังมีวันหมน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไส้มันไส้ นะมี อะไรนะ อย่านะมีเพื่อนมีของที่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะ
อะไรวะ
ก็บอกตรงๆเลยไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยเพื่อน
โอ้ฮะ เออเกือบตาย
เฮ้ยมันจะตายแล้วเอ้ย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 ทิมทิม ตาย อ้าว เดี๋ยวแคสซิโอเปียมาจากไหนวะ
นั่นดิแค่ซีโอเปียมาเก็บเฉยเลยว่ะ
เลี้ยง
เก็บของเลยสัส
เลี้ยงหมา
อย่างเฮี้ยเลยแค่ซีโอเปียเนี่ย โอ้ขอโทษด้วยที่พูดหยาบนะครับแต่แม่งควรจะพูดจริง
ไม่เคยลาดอ่ะ
พี่เอิร์ธ
ไม่เคยล้าแต่ว่ารอมาตอนตอนท้าย
เป็นไงบ้าง
ก็ดี
ๆไม่เคยรัดอะแต่ไม่ได้เข้ามาช่วยตอนเขาบูอะ
แคนผม
เออมาตอน
มาเก็บตอนท้ายเฉยเลยอะอย่างน่าเกลียดอะ
โคตรเหนื่อยแล้ว
พี่เอิร์ธ
อ่ะ
เมื่อไหร่เราจะสลับกันวะ
เดี๋ยวเกม
หลับไหมวะ
ให้ผมเป็น damage บ้าง
เริ่ม
เฮ้ย
อ้อ
โอ้โหโดนบินไปแล้ว
ไม่ทันมองไอ้เส้นที่วิ่งผ่านนั่นเลย
แล้วผมก็รอดอีกครั้งแล้วผมก็วิ่งกลับเดียว
พี่ช็อตตะกี้ผมขำมากเลย
บัดซบมากไอ้หำ
บอกพูดคำหยาบ
เรียกไงหรอ
อืม
เย่เนาะคนที่ดักเมื่อกี้
เฮ้ยนี่เปิดอัดแบบหกสิบเฟรมไม่อยู่เนี่ย
เจ็ดโดกระตุกว่ะ
ไม่กระตุกว่ะ
โหดโหดโหด
เอาการ์ดจอมันแรงกันอย่างนี้แหละทุย
อ๋อ
อ๋อ
สักพักมีเสียงเสียง
อ๋อสักพักเครื่องเครื่องเริ่มร้อนอ๋อตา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 
ปุ้ง
แต่จำได้ว่าอัด Kingdom Hearts เมื่อตอนเย็นมันกระตุก
กระตุกไม่กระตุกนะ
กระตุกกระตุก
เฮ้ยเฮ้ยดูผมวางวางของเลยวางของได้โคตรอลังเลย
ทำไมป่านี่ผมยังเลเวลเจ็ดอยู่เนี่ย
อ่า
นั่นสินะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
แย่จริง แล้วทำไมวลาดิเมียร์ปูตินมาถึงมาอยู่ตรงนี้
ปูติน แล้วมัน
ก็พี่
โอ้โหเป็นแพ็กเกจ
แล้ว ประธานาธิบดีรัสเซีย
กูถอยแป๊บ
กำลังกำลังไป
หายไปไหนแล้ว บ๊ายบายพี่เอิร์ธ
นั่นไง
อุ้ยอันติเจ็ดพ่อ
มาเป็นแพ็กเกจเลย
เลเซอร์ เลเซอร์บินด้วยเหรอ
ยัง ยังไม่ไป
เอา
ยังไม่ไป
sorry
ไปได้
ว่า
อ้อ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 
แล้ว
อ่าเมื่อกี้มันบอกแล้วว่าอยากกินบอนชอนอะไรนะ
อย่านะ อย่านะอย่าโอ้ยเกลียดเอ้ยอย่าด้วยโอ้ย
เดี๋ยว
รอด
เดี๋ยวจะจะจะจานแก๊สไปไหนอะ
โอ้โห
โอ้จะให้ช็อตตะกี้โอ้โหเสียใจแป๊บ
ทีที่ผมแบบ
อ่าจะได้แล้วเฮ้ย
ที่ตูดแทบขมิบไม่ทัน
เฮ้ยเออโอ้แม่ง
ทริปเปิลคิว
กลาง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 
ไม่ขึ้น
ว่า
กลาง
เอาฉันจำไม่จบเลย
เออมีกลางไม่กลาง
เดินกลับ
กลาง กลางกลาง
อืม
เอากำ
อ๋อ
สลายร่างเลยกู
อวตาร
สลายล่าง โอ้ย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  โดนวลาดิเมียร์ปูตินเข้าไป
ตายอ่ะไม่ตายวะ
เก่งพอ
ผมมีอะไรเขียวๆแล้ว
ไปช่วยข้างบนดีกว่า
ฮะ แล้ว
ก็ข้างล่างแคสซิโอเปียเขาอยู่แล้ว
อุ้ย
ออนไลน์จะไปนอนได้ยังไง
มีเนียนมา
เย่เย่เย่
โอ้ไม่คิด
เย่ ป๊อปปี้แม่งเดินเร็วจังวะ
โอ้ย
เอื้อเอื้อเอื้อ
เหนื่อยแต่
กาเลนไปไหนกาเลน กาเลน
โอ้
กาเลน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสลับเลนกันปะเนี่ย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ เอเอเอที่ตัวเหลืองๆกับตัวม่วงๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมโซโล่ได้เลย ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
ได้ปะ
เอาแล้วเลนล่างอ่ะ
โอ้กูเอาเอฟทีหนึ่งเลยนะเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
เพื่อ
ลาก่อนทุกคน
ดีนะ
แต่ผมจะตายเลยอ่ะ
ดีนะเมื่อกี้เมื่อกี้แม่งแอนนี่แม่งอันตีใส่ผมเกือบเกือบโดน
โอ้ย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  เออ เอาวะอย่างน้อยก็มีเลขคิวตั้งหนึ่ง
โอ้ตาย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  ตายเลยเลย
อ้าวตายห่ากันเป็นหมู่คณะนะครับ ฟืดมาแล้วนะครับ
ไม่โดน
โอ้
ตุ้ม
โอ้อาท็อก
เซ็งราคาแป๊บ
โอ้อาท็อกออกของแรงสองชิ้นแล้วฮะ แคสซิโอเปียก็เช่นกัน
และเช่นเคยนะฮะ
โทเก้นชัน
เช่นเคยต้องถามคุณอูครับคุณอูก็เช่นเคยอยู่ไหนฮะ
โอ้ย โอ้ย
ฮะ
โอ้ยเจ็บ
เช่นเคยอยู่ไหนครับ
โอ้ย
ไม่รู้
ตอนนี้อยู่แต่เช่นกันเนี่ย หรือว่ามึงเป็นเช่นเคยวะ
เช่นเคยเช่นเคยเขาเขาเขาติดเคาน์เตอร์เอ้ยเคาน์เตอร์จับ
ดูอะจำไม่ได้ละ โซเจอร์
แคปเจอร์นะ
ช่วงนี้เขาเสพเคาน์เตอร์เป็นอาหารนะฮะ
ดูเยอะเยอะ
อ๋อเจอ้วนนะ อ่ะป๊อปปี้ป่าเฉย
ป๊อปปี้สังหารมังกร
ไปไปอยู่ไปดักไป
ไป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  จากอะบุกเลย
โอ้โห
โอ้แม่งล้าน
นี่เนี่ยอ้าวไม่ทันไอ้เหี้ย
จะ แม่ง
อุตส่าห์มาเป็น formation อย่างสวยหรู
โดนล้าน
ไม่รัก
โดนผลักนี่
ใครรักใคร
รักมาเนี่ยรักมาทีไร ต้องตามตลอดเลย
โอ้โหพี่ผมอีกแล้ว
ไป
ถ้าถ้าตายกาเลนกับ ไอ้นั่นน่ะ
อยู่ลง
เวลามันนอนด้วยกันแม่งโอ้โหดูอุบาทอุบาท
ทำไม
โอ้โหเฉียด
อ๋อรู้
โอ้โห แฮะ
ตัวนึงไม่ขายตัวนึงไม่บอก
เฮ้ย
เยอะเกินเยอะเกิน เออ
กูตอดไปตั้งเยอะ
อุ้ย
ยิมบีมยิงบีม
โอ้ยป๊อปปี้แม่งโหด
นักดาวเลยเต็ง
ป๊อปปี้นี่ต้องบอก LOL ครับว่าเมื่อไหร่จะปรับเขาสักทีฮะเขาอยู่สภาพนี้มานานแล้วนะ
เขาบอกว่าจะรีโนเวทใหม่ไง
โหดอยู่แล้วไง
นานมากแล้วนะเนี่ย
บอกจะ renovate ใหม่มาสองปีแล้วไงก็เลยไม่ไม่ nerf
เฮ้ยกูอีกแล้ว
แล้วแล้วดูดิก่อน
เอาเอง โดริก็เหมือนกันโดริก็
ดิ
เป้าหมายเดียวกัน
เริ่มปรับกับดูดิกับโชว์แล้ว โอ้โห
เออ โดนเบเบด
โอ้ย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 
หัวจะตุดว่า
โดนเบเบดครับ
โอ้ย
อ๋อซัมบาลาบาดโบ
ไหวไหมครับข้างล่าง
ฮายะเท
อ้าวพี่ปื้มจะตายพี่ปื้มพี่ปื้ม
ฮาซาบะโบ
เอือ
เยสพี่ปื้ม
อ้ออ้อ
ไปอีกนิดพี่ปื้มรอดหรือไม่
เทมาเซีย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เดมาเซีย ปัง
ตีสุดขีดโอ๊ยตาย
เออ
อ้าวตายคู่เลยเว้ย ตายละ เอาไงดีวะ
โอ้โอ้ยนิ้วนิ้วนิ้วเป็นกาแฟ
นิ้วชา
นิ้วชา
อ่าฮะ
กาแฟมีชาเปล่าวะเอ้ยโง่เอง
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เปล่าหรอกผมพูดไปงั้นน่ะ ทำไมมันสร้างป้อมตรงนี้ไม่ได้เลย
เขียนบ้านเขา
เอาแบบบ้านเขา
แบบ
สร้างไม่ได้นะเป็นเป็นบ้านเขา
อ๋อบ้านเขา
อ้าว ผิดทาง
แล้วเขาไม่ใช่บ้านเรา
บ้านเตงเหรอ
บ้านเขาเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพิชชี่พิชชี่
บ้านเตงอะนะ
โอ้ยโอ้ยป๊อปปี้โอ้ยโอ้ยป๊อปปี้โอ้ยโอ้ยป๊อปปี้ตาย
พิชชี่ เย่เรามีหัวกะโหลกสีดำด้วย
อ๋อ
กูตีตั้งนาน
สึกเกมนี้แม่ง
รู้สึกเกมนี้แม่งโดนลาดบ่อยมาก
เก็บฟิวเบียร์เก็บคิวคนเดียว
ไข่เนี่ย
โดนลาดบ่อยจนรู้สึกว่าไม่อยากเล่นต่อแล้วเนี่ย
โอ้จริงๆใครเล่น เดี๋ยวดิ
อุ้ยตายกู
อู้
ไปไปไปพอพอพอจอนไป
แม่เรียกพลพรรคออกมายืนสง่าสาเผยกันเป็นแถวเลย อยู่ตั้งนานไม่กดใช้
ไม่คือ
มาอยู่กับแท้งด้วยวะ
โอ้ โห
อ้าวจบแล้วครับผลเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ
ตาย
ทำไม
ก็
ไม่ร้านไม่ร้านใครเลยเนี่ย
ชะตาต้องมาอยู่กับแท้ง
เออกูเหมือน support เลยครับ assist สิบเอ็ดแต่เปล่าเลยครับกูโดนแย่ง kill ครับ
ใครใครไหนรู้
คือภาพมันยืนยันอยู่นะครับเมื่อกี้ ถ้าใครดูวิดีโอก็อย่าลืมประณามไปที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมเท่านี้ครับบายบี
ตามบ๊ายบายครับ
เขียนเขียนเขียนว่าเขียนว่าไอสัตว์แมวตาย